สวัสดีค่ะพี่โอตอนแรกก็ไม่งงอ่ะฟังพี่หนูก็งงเลย <laughs> นะคะงงเอง สวัสดีค่ะทุกคนก้อยนะเดี๋ยวก้อยเปิด share screen ก่อน ทุกคนเห็นหน้าจอก้อยใช่ไหม ชุบชุบโอเคเอาไว้ตรงไหนดีละอันนี้โอเคสวัสดีค่ะก้อยนะคะเอลียาบุญยเกียรติค่ะ นะคะก้อยเป็นเหมือนที่พี่โอว่าแหละก้อยทำงานเลขาอยู่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็เอ่อมีร้านด้วยนะคะเป็นร้านของสามีแล้วก็มีลูกหนึ่งคนนะคะ <laughs> แล้วก็ทำธุรกิจเอ่อ ตัวนี้แหละลดน้ำหนักมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะจ๊ะก็ จริงๆเรื่องเนี้ยรู้แบบพอรู้ว่า <laughs> ต้องต้องพูดเรื่องนี้มันเหมือนแบบ เพราะก้อยอะติดเรื่องนี้มานานมากคือเรื่องบริหารจัดการเวลานี่แหละด้วยว่าเออเราอะเป็นคนที่ ทำงานประจำมาตลอดนะคะเป็น nature ของของแบบงานประจำเออไปเช้าเย็นกลับนะคะแล้วก็กลับมาก็เคยเมารถที่ตัวเองขับไหมเออมันก็แบบเหนื่อยอะอยากนอนอย่างเงี้ยค่ะนอนก็นอนไถเฟซไปแล้วก็ทำงานบ้งงานบ้านก็หลับไปก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยมาเป็นแบบเป็นสิบสิบปีประมาณสิบปีอ่ะเออมันมันก็เลยจะไม่ชินกับการที่แบบ จู่ๆอ่ะ เรามีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะคะแล้วเราต้องหาเวลาต้องจัดเวลาให้กับธุรกิจนี้นะคะอันเนี้ยก็จะมาพูดในมุมของคนที่ ต้องทำงานประจำไปด้วยแล้วก็อยากจะสร้างธุรกิจนี้ไปด้วยนะคะมาแชร์กันนะมาแชร์กันว่าก้อยอ่ะก็คือทำยังไงนะคะผ่านผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง จริงๆก็ยังต้องพัฒนาแหละแต่ว่าเดี๋ยวแชร์กันนะ สำหรับอ่ะอันนี้ก่อนนะนี่ Facebook ก้อยนะคะ ไอ จี ค่ะ ติดตามกันได้ค่ะทุกคน อืม สำหรับก้อยนะคะเรื่องของเวลาเนี่ย มันเป็นเรื่องของเราต้องมาจัดการเรื่องของวิธีคิดที่เรามองกับเวลาก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของวิธีการนะว่าเราจะทำยังไงให้เวลาเราพอนะคะอันดับแรกเลยก็คิดว่าเราควรจะจะมามาปรับที่วิธีคิดเราก่อนว่า เอ่อการจัดการเวลาเนี่ยมันสำคัญยังไงเนาะ อย่างที่ก้อยพิมพ์ในนี้แหละในสไลด์บอกว่าการจัดการเวลาได้อะก็จัดการได้ทั้งชีวิต อืมอันเนี้ยสำหรับก้อยอะคือคือมันจริงมากเลยนะยิ่งคนที่ คนที่ยุ่งยุ่งทำหลายอย่างทำหลายสิ่งในชีวิตอะค่ะถ้าคุณไม่จัดการเวลานี่คือชีวิตพังพินาศนะบอกเลยนะคะนอกจากว่าเออคนที่แบบ <laughs> ไม่ได้แบบจะมีเป้าหมายกับชีวิตหรืออะไรก็ปล่อยไหลไปอย่างเงี้ยค่ะเนาะสำหรับก้อยนะถ้าคุณจะจัดการชีวิตให้ดีนะคะคุณต้องจัดการเวลาให้ดีก่อนนะ มาจัดการที่วิธีคิดก่อน อืม เรื่องของเวลาเนี่ยจริงๆอะ อย่างที่ทุกคนรู้อะทุกคนอะ เวลามันเป็นทรัพยากรเพียงสิ่งเดียวในโลก ที่เราทุกคนได้รับมาเท่ากัน มีใครมีเวลา ยี่สิบหก ชั่วโมงไหมหนึ่งวัน เนาะมันก็ไม่มีไง แต่ว่าวิธีการจัดการกับเวลาของเราอ่ะมันทำให้ชีวิตของแต่ละคนในโลกอ่ะมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โลกเรานะคะ มีทั้งคนที่รวยมหาศาลรวยจนไม่รู้จะเอาตังค์ไว้ตรงไหน กับคนที่ยังไม่รู้เลยว่า เออมื้อหน้าจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อข้าว ทั้งทั้งที่คุณก็ได้เวลามาเท่ากัน แน่นอนมันอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นเสริมเข้ามานะคะ แต่อันนี้ก้อยพูดในมุมของเวลาเนาะ ทั้งทั้งที่เวลาได้เท่ากันทุกคน อืม แต่ความแตกต่างมันต่างกันมากเลยนะคะสำหรับคนจัดการเวลากับไม่จัดการเวลาเนาะ หนึ่งในสิ่งที่แบ่งคนในโลกออกจากกันค่อนข้างเด็ดขาด คือความสามารถในการรับมือกับเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อย่างที่ก้อยพูดเมื่อกี้นะคะ บางคนน่ะ อาจจะสมมุติว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างคล้ายกัน เหมือนกันฐานะเท่ากัน เอ่อ หน้าตาเพศนู่นนี่นั่นเท่ากันหมดนะคะ แต่ถ้าความสามารถในการจัดการเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่างกันน่ะ ผลลัพธ์ของชีวิตก็ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะอันเนี้ยที่สิ่งที่ก้อยกำลังจะบอกอ่ะ ก้อยกำลังจะบอกว่านี่คือความสำคัญของเวลานะคะ สำคัญมันเป็นทรัพยากรที่เราไม่ มัน มันใช้แล้วหมดไปอ่ะ อืม เรา เราอายุมากขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการเวลาสำคัญมากค่ะทุกคนนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราจะจัดการเวลาให้ดีนะคะ เราต้องทำยังไงเนาะ อันดับแรกเลย วางแผนก่อน การวางแผนเนี่ย มันคือการประหยัดเวลา หมายความว่าทุกอย่างที่เราจะทำนะคะ ทุกอย่างถ้าเกิดเกิดการวางแผนกันแล้วแน่นอนพอเรามีมีเส้นทางที่จะไปแล้วอะทุกคน เรารู้อยู่แล้ว เรามีแผนที่อยู่แล้ว เราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะเดินไปทางเนี้ย มันจะเกิดการหลงอะยากมากเนาะ เพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วไง ทีเนี้ยมันจะไม่เสียเวลาที่เราจะไปไปแวะนู่นนี่นั่นนะคะ อืม ต่อมานะคะ พอเราวางแผนแล้วอะว่าวันหนึ่งเราควรทำอะไร เรามีอะไรบ้างที่จะต้องทำ หนึ่งอาทิตย์เราต้องทำอะไร ชีวิตหรือวางแผนแม้กระทั่งว่าชีวิตของเราทุกคนอะเราวางแผนว่าเราจะเป็นแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วเรามาจะจัดลำดับความสำคัญกันนะคะ ว่าชีวิตคุณอะวันนี้อะไรอะสำคัญที่สุด อะไรที่คุณต้องรีบทำก่อน อะไรที่รองลงมาแล้วอะไรไว้ทีหลังก็ได้นะคะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะทุกคนเนาะ เคยได้ยินไหมกินกบตัวนั้นซะ นะคะเป็นหนังสือเล่มนึงที่ก้อยเคยซื้อมาอ่านเนาะคือ มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ที่ทุกคนต้องต้องผ่านอะจุดเนี้ยจุดที่กินกบตัวนั้นซะมันจะเปรียบเทียบเหมือนกับ เรามีเรามีงานอยู่กองหนึ่งอะก็เหมือนกับเรามีกบอยู่หนึ่งบ่ออะแล้วเราต้องกินกบ ให้หมด <laughs> กบในบ่อนั้นให้หมดนะคะเหมือนงานอะ งานอันไหนที่มันงานใหญ่ๆหรืองานสำคัญหรืองานที่เราไม่อยากทำอะ งานที่แบบไม่อยากอะไม่อยากโทรไปหาลูกค้าคนนี้ไม่ไม่อยากที่จะแบบเคลียร์เรื่องนี้ มันคือกบตัวใหญ่ที่สุดเพราะว่ามันสำคัญที่สุด อืมรีบกินมันซะ ให้ดีคือตื่นมาแล้วรีบทำมันซะ งานอะไรที่มันสำคัญที่สุดกินมันนะคะทำมันแล้วก็ถึงแม้ว่ายิ่งไม่อยากนะก้อยจะเป็นคนแบบนี้นะเป็นคนแบบ บางทีก็แบบกังวลแล้วก็กลัวนะว่าเออปัญหาที่เจออ่ะมันเป็นยังไงก้อยใช้วิธีนี้คือเผชิญมันเลยสมมุติแบบมีลูกค้าแบบมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมก็จะใช้วิธีกดโทรหาเขาเลยเผชิญมันให้มันจบถ้าเกิดว่าเอาไว้ก่อนเนี่ย วันทั้งวันเราจะกังวลแล้วว่าเรื่องของลูกค้าคนนี้มันเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นรีบกินกบตัวนั้นซะให้จบ เนาะ เรื่องนี้ถ้าทุกคนฟังไลฟ์ก้อยอ่ะ ก้อยจะเคยเคยพูดแล้วว่า สำหรับ การที่เราพูดมาคำหนึ่งว่าเราไม่มีเวลาให้กับเรื่องนี้ทุกคน มันหมายความว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มันมันสำคัญน้อยกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ อืมอย่างที่ก้อยยกตัวอย่างอ่ะเออทำไมเราแบบ ในขณะที่แบบเออสมมุติเราตื่นสายอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราต้องออกไปข้างนอกแล้วเราต้องออกไปเจอลูกค้าคนสำคัญมากๆนะคะแต่เราสายแล้ว เรามีเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะคะแต่เราก็ยังต้องเจียดเวลามาเพื่อแปรงฟัน เหมือนกันค่ะพอเนี้ยเพราะว่าเราอะรู้ว่าการแปรงฟันอะมันสำคัญ รู้ว่าถ้าเกิดเราจะไปคุยกับลูกค้าโดยไม่แปรงฟันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเรารู้เราก็เลยเจียดเวลามามาแปรงฟันมาบ้วนปากมาทำอะไรก็ได้นะคะเพราะเรารู้ว่ามันสำคัญไงอืมอันนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน วันนี้ อย่างที่ก้อยย้อนกลับไปว่าอันดับแรกเลยเราวางแผนแล้วเราจัดลำดับชีวิตจัดลำดับความสำคัญของเราหรือยัง ว่าวันนี้เวลาของเราอ่ะ เราควรให้ความสำคัญกับอะไรนะคะสำหรับก้อยเนี่ยแน่นอนว่าอ่ะสำคัญที่สุดนะคะก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวงานประจำก็สำคัญเราต้องรับผิดชอบถูกไหมคะเรื่องของธุรกิจนี้ก็สำคัญมากสำหรับก้อยก้อยมองว่าธุรกิจนี้มันคือธุรกิจที่จะเปลี่ยนชีวิตก้อยมองว่าธุรกิจนี้มันคือธุรกิจที่จะทำให้ ให้ครอบครัวที่ก้อยเห็นว่าสำคัญจะเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งครอบครัวของก้อยอืมก้อยมองว่าจะทำให้งานที่ก้อยกำลังทำอยู่เนี่ยก้อยจะได้แบบมีอิสรภาพทางเวลาสักที ก้อยก็เลยเอาธุรกิจเนี้ยตอนตอนนั้นนะคะตอนนั้นนะก้อยมองว่าก้อยก็เลยเอาธุรกิจเนี้ยมาไว้ที่หนึ่ง การเอามาไว้ที่หนึ่งหมายความว่าไม่ว่าจะรีบยังไงก้อยก็ต้องทำงานอันนี้ก่อน อืมแต่ไม่ได้หมายความว่าทิ้งครอบครัวหรือว่าทิ้ง ทิ้งเอ่องานประจำนะคะก้อยแค่เรียงลำดับความสำคัญแล้วก็พยายามที่จะทำอันเนี้ยไว้ก่อนนะคะเราจัดเวลาได้เนาะที่จริงมันอยู่ที่วิธีคิดแหละถ้าเราเห็นว่ามันสำคัญเราจะหาเวลาให้มันได้ นะคะก้อยไม่เชื่อว่า ว่าคุณจะไม่มีเวลาขนาดนั้นนะถ้าคุณยังมีเวลาถ่าย Facebook อ่ะคุณก็ต้อง มันต้องมีเวลา สักสักสักนิดนึงอ่ะสำหรับสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณถ้าคุณมองว่ามันสำคัญเนาะ อืม ต่อมา คุณต้องเลือกให้น้ำหนักอะค่ะเหมือนก้อยอะ ก้อยก็ก้อยต้องเลือกให้น้ำหนักกับ ให้พลังอะเราบางครั้งอะพลังเราอะมันมันไม่ได้มีแบบมหาศาลเยอะยิ่งใหญ่อะไรนะคะแต่ว่าวันนี้เราต้องมาดูว่า งานอะไรสิ่งอะไรที่เรากำลังทำอยู่อะ มันมีผลต่อความสำเร็จของชีวิตเรามากแค่ไหน เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เราได้มาเนี่ย เราควรปล่อยพลังให้กับอะไร นะคะ มันก็ง่ายเลยมันก็ตั้งแต่แรกเลยที่เราต้องมาทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่าวันนี้อะไรสำคัญที่สุดนะคะสำหรับเราอะไรที่เราควรทำก่อนอะไรที่เราควรให้พลังก่อนแน่นอนเราต้องแปรผันตรงกันกับความสำเร็จว่าเฮ้ยไอสิ่งเนี้ยที่ฉันกำลังเอาเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีจำกัดอยู่เนี่ยที่มานั่งทำอยู่เนี่ยที่มาให้พลังอยู่เนี่ยมันส่งผลต่อความสำเร็จของฉันไหม นะคะอืมเพราะฉะนั้นอ่ะก้อยก็เลย เริ่มพอเริ่มมองเห็นตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าทุกนาทีก้อยก้อยมีคุณค่านะคะที่จะ มาให้กับสิ่งที่เราเห็นว่า มันเปลี่ยนชีวิตเราได้เนาะ อันเนี้ยก้อยจะเป็นมุมแบบมุมแชร์นะคะแชร์กับเพื่อนๆที่ทำงานประจำอยู่เนาะว่าเออก้อยทำประมาณไหนสร้างธุรกิจพร้อมงานประจำเนี่ยก้อยทำยังไงนะคะสำหรับก้อยนะเช้ามาสิ่งแรกที่ก้อยต้องทำต้องมีพลังก่อนเนาะ คือตอนเช้าก้อยต้องเพิ่มพลังก่อนค่ะทุกคนลืมตามา วันใหม่อ่ะก่อนสิ่งอื่นก่อนที่ก้อยจะเข้าไปตอบลูกค้าด้วยนะ ก้อยต้องได้รับพลังก่อนจากไหนก็ได้นะคะแล้วแล้วแต่คนแล้วแต่แบบบางคนว่าเอออาจจะฟังลิงก์ฟังไลฟ์เพื่อนๆนะคะหรือว่าเออสวดมนต์อ่านหนังสือหรืออะไรก็ได้ให้มันมีพลังเนาะเสร็จแล้วนะคะก้อยถึงเราก็มาทำงานประจำทำให้เต็มที่นะคะทำให้เต็มที่แบบไม่รบกวนเวลางานแบบว่าไม่มีใครมาว่าเราได้เนาะไม่มีใครมาว่าเราได้ว่าเราเอาเวลาเนี้ยเวลางานอะมาทำมาทำธุรกิจนะคะแต่แต่ทุกคนค่ะพักเที่ยงคือเวลาทองนะคะพักเที่ยงคือเวลาทองของพวกเราชาวงานประจำเลยเนาะของก้อยเนี่ยขึ้นชื่อว่าพักเที่ยงก็จริงนะทุกคนแต่ก้อยอ่ะเป็นเลขางานเลขาต้องหาข้าวให้นายด้วยต้องจัดการแม่บ้านนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นก้อยจะเหลือเวลาแค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีในการพักเที่ยงนะคะก้อยก็เลยใช้วิธีแบบคือมันอย่างเงี้ยคุณถ้าคุณจะจะคิดจะสร้างธุรกิจอะตอนเนี้ยถ้าเพื่อนชวนไปกินข้าวอะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เอาเพื่อนนะแต่หมายความว่าเพื่อนที่ทำงานอะเออชวนไปกินข้าวด้วยกันหรืออะไรมันต้องใช้เวลานานถูกไหมคะทุกคนตอนเนี้ยเราเราแบบช่วงโควิดไงเราพูดได้ไงว่าเออช่วงโควิดไม่สะดวกที่จะไปนะแต่เราก็เราก็คุยก็อะไรกันได้ก็ใช้วิธีสั่งแก๊ปนะทุกคนก็วิธีสั่งแก๊ปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงหรือ สิบโมงกว่าก็สั่งแก๊ปเลยให้เขาเอามาวางไว้ที่ป้อมยามเลยนะคะพอจัดการให้นายเสร็จก็รีบเอาไปไปกินสิบนาทียี่สิบนาทีปกติก็เป็นคนกินข้าวช้ามากนะคะช้ามากแต่ว่าตั้งแต่ทำธุรกิจนี้เพราะก็เห็นความสำคัญไงก้อยก็เลยกินข้าวไวขึ้นนะคะแล้วก้อยปิดเคสหลังจากนั้นได้เนาะจริงๆก้อยเคยแบบเออพักเที่ยงสี่สี่สิบยี่สามสิบนาทีก้อยปิดได้สองเคสเลยนะลูกค้าโอนอ่ะเออมันทำได้ค่ะถ้ามันจะทำถ้าเราคิดจะทำนะอืมต่อมานะคะเรื่องของเพื่อนร่วมงานเวลาเราเราอยู่ในในที่ทำงานใช่ไหมเราไม่คือไม่จำเป็นว่าแบบไม่ได้ไปกินข้าวกับเขาไม่ได้ไปเที่ยวกับเขาตอนเย็นเนี่ยสายสัมพันธ์ของเราจะไม่ดีกับเขานะคะมันอยู่ที่ทัศนคติของเราที่มีกับเพื่อนร่วมงานถ้าเราเป็นคนคิดบวกเราเป็นคนที่มองว่าเราอ่ะก็คือไม่ไม่ได้จะไปเอาอะไรจากพวกเขาอะค่ะเวลามีอะไรก้อยก็แชร์ปกตินะคะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกันปกติไม่ไม่ได้แบบเออคุณคิดไม่เหมือนฉันคุณคิดไม่เหมือนฉันฉันแบบเออว่าเขาไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเราแชร์กันปกติเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะนอกจากนั้นนะเรายังได้เพื่อนเหมือนก้อยรู้สึกว่าพอก้อยเข้ามาในธุรกิจเนี้ยเรามีเรามีพลังงานดีๆมาเผื่อแผ่เพื่อนร่วมงานด้วยอะเอาจริงๆเพราะอย่างเมื่อกี้เห็นไหมตอนเช้าก้อยบอกแล้วว่าก้อยจะรับพลังงานบวกมาก่อนแล้วก้อยค่อยมาทำงานถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานก็สัมผัสได้เหมือนกันว่าก้อยมีพลังงานบวกอยู่ในตัวเขาจะอยากเข้ามานั่งคุยเขาจะอยาก คืออยากสื่อสารกับเราอะใครที่ดูมีความสุขอะใครๆก็อยากเข้าใกล้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเฮ้ยทำงานประจำไปด้วยแล้วเราจะเสียสายสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไม่นะคะไม่เนาะเราดีขึ้นเพื่อนรักขึ้นจริงๆอันนี้ก็เป็นพยานได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราเลิกงานเวลาเลิกงานเนี่ยคือเวลาทองของธุรกิจเราเลยเนาะไม่ว่าคุณจะเลิกงานกี่โมงนะคะจัดเวลาจัดตารางให้ได้นะคะก้อยอ่ะคือก็จะนัดเคสรัวมากแม่นะคะนัดเคสช่วงเลิกงานแล้วที่สำคัญสิ่งแรกที่ต้องลงในตารางก่อนคือเรื่องของการเรียนรู้นะคะก้อยลงตารางเรียนรู้ไว้แล้วก็เออจัดเคสเลิกงานถ้าแบบคิวไม่พอคือก้อยจะแบบคุยเคสถ้าลูกค้าคนไหนช่วงนี้จะมีลูกค้าช่วงแบบสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเดี๋ยวก้อยคุยพูดเสร็จก็จะมีลูกค้าแบบรอได้อะเขารอได้สี่ทุ่มครึ่งก็ได้ห้าทุ่มก็ได้มันจะมีลูกค้าประเภทนี้นะคะเราก็จัดจัดเอานะไม่ยากค่ะทำได้นะคะที่สำคัญเลยที่สำคัญเลยนะทุกคนอันเนี้ยก้อยขอย้ำวันทั้งวันอะเราเจออะไรมาเราเจอความกดดันนะคะทั้งจากงานประจำเราเจอความกดดันนะคะทั้งเอ่อในงานในธุรกิจนี้ของเราเองบางทีมันมีเครียดเอ้ยทำไม พี วี ยังไม่ขึ้นเลยนู่นนี่นั่นนะคะมีความเครียดจากงานประจำนี่คือที่สุดนะคะโดนกดดันเนาะสิ่งที่จะช่วยหล่อเลี้ยงหัวใจน้อยๆของพวกเราได้นะคะ ระบบค่ะทุกคนถึงแม้ว่าวันนั้นนะไม่ได้มีกระจิตกระใจอยากจะเข้ามาฟังหรอกไม่ได้แบบคือฉันหมดแรงฉันโดนด่าโดนแบบดุมาอย่างเงี้ยเออแล้วลูกค้างองแงนู่นนี่นั่นเราจะแบบหมดพลังอะเนาะเข้าระบบมาอย่างน้อยนะคะเราได้บรรยากาศนะคะอย่างน้อยเราก็ได้คือได้พลังบวกกลับมานะคะอันนี้ก้อยขอย้ำว่าสำคัญจริงๆก้อยถ้าไม่เข้าระบบคือก้อยจบเหตุไปแล้วนะเพราะว่าคือพลังรอบตัวคือลบมากแม่นะคะอ่ะอันนี้จะเป็นวิธีการแล้วก้อยจะมาแชร์แล้วว่าก้อยแบบประมาณไหนนะคะรายวันนะคือหกโมงถึงหกโมงครึ่งประมาณเนี้ยก้อยจะอาบน้ำแล้วก็ฟังลิงก์ไปไอ้ฟอฟอที่เขียนเนี่ยฟอฟอที่เขียนเนี่ยคือก้อยก้อยเป็นคริสเตียนนะคะก้อยก่อนอาบน้ำนะก้อยตื่นมาปุ๊บก่อนอาบน้ำก้อยจะมีการอธิษฐานก็จะอธิษฐานก่อนของก้อยคนเดียวนี่แหละแล้วเอ่อเป็นช่วงที่ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างกันแบบตรงกันหลายคนอย่างเงี้ยค่ะก้อยจะมีการอ่านพระคัมภีร์นะคะก็คือแบบทางศาสนานั่นแหละคุณทางความเชื่อเนาะเพื่ออธิษฐานให้กันและกันนะมันเพิ่มพลังได้จริงๆอันนี้คือวิธีการเพิ่มพลังของก้อยเด็ดมากวิธีนี้นะคะต่อมานะคะอาบน้ำไปเอาฟังลิงก์ไปนะคะแต่งหน้าค่ะคนผู้หญิงทุกคน <laughs> เวลาแต่งหน้าเนี่ยเวลาครีมมันจะซึมเนี่ยมันก็ต้องแบบสักพักหนึ่งนึกออกไหมก้อยจะใช้เวลาเหล่านี้ค่ะในการโทรเลยคุยกับลูกค้าเพราะว่าถ้าพิมพ์เนี่ยมือมันเลอะ <laughs> เนาะก้อยโทรเลยก้อยโทรแล้วก็ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็โทรไปนะคะทักทายลูกค้านู่นนี่นั่นเนาะสำหรับลูกค้าที่เขาสะดวกคุยตอนเช้าเสร็จแล้ว คุณขาเวลาขับรถของก้อยเนี่ยคือก้อยรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่แบบ เวลาทองอะเวลาดีมากเลยที่ก้อยจะมีสมาธิมากเวลาขับรถแล้วเวลาก้อยฟังอะ เวลาก้อยเปิดเอ่อเปิดลิงก์เปิดไลฟ์สดเปิดฟังพี่โอ จะบอกว่าคือเจ็ดโมงครึ่งพี่โอยังไม่มาก้อยจะใช้วิธีไปฟังของ เอ่อของคลิปเมื่อวานอย่างเงี้ยเออแล้วก็ฟังฟังตอนอยู่บนรถนะคะก้อย คือวิธีนี้ช่วยไม่ได้มากจริงๆนะก้อยอยากค้นพบว่าพอก้อยฟังแบบเนี้ยก้อยฟังลิงก์ในกลุ่มใช่ไหมให้ฟังไลฟ์สดในกลุ่มใช่ไหมแต่รถมันติดไงมันยังไม่ถึงสักทีอ่ะก้อยไปฟังย้อนใน Facebook ของพี่โออีกอ่ะ มันได้พลังบวกมันช่วยก้อยได้มากจริงๆวันนั้นคือแบบ พี วี ขึ้นปุ๊บพับมากแม่หลังจากนั้นก็เลยทำมาตลอดนะคะดีมากนะโปรโมทนะคะไลฟ์ให้พี่โอด้วย <laughs> ดีมากพลังบวกเต็มสิบนะคะต่อมานะ เรื่องของงานที่ก้อยบอกเมื่อกี้ว่าก้อยก็ทำงานเต็มที่แหละแต่นะคะสิ่งที่ก้อยเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนะก้อยคือรีบทำงานให้เสร็จก่อนเลิกงาน เออตอนที่เรายังไม่ได้ทำธุรกิจเนี้ยเราก็คือแบบก็ทำไปเรื่อยๆเลิกงานก็กลับบ้านนึกออกไหมแต่อันเนี้ยก้อยใช้นิสัยการจัดการเวลาการจัดการงานมาใช้ในงานประจำด้วยนะคะก้อยจะรู้เลยว่าแบบจัดเลยว่าวันนี้ก้อยต้องรีบทำอันนี้ให้เสร็จก้อยจะได้ไม่มีปัญหาถ้าก้อยจะลุกออกจากโต๊ะทำงานไปคุยกับลูกค้านะคะส่วนพักเที่ยงเหมือนที่บอกเมื่อกี้พักเที่ยงเล่าเคสโทรหาลูกค้าตอบคลับนะคะเวลาทองของเราเนาะ เลิกงานคือรีบโพสต์ก่อนนะคะเลิกงานคือฉบับร่างที่ร่างไว้อะก็กดโพสต์แล้วก็ขับรถนะคะโทรหาลูกค้าส่วนใหญ่ช่วงเอ่อขับรถช่วง ช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่ก้อยอ่ะจะโทรหาลูกค้าเปลี่ยนสูตรนู่นนี่นั่นนะคะ อืมส่วนที่เหลือค่ะแม่แปดคือหกโมงจนถึงห้าทุ่มเนี่ย <laughs> ก็เวลาเราเลยจ้าเป็นเวลาของธุรกิจเรานะคะเล่าเคสเรียนรู้ติดตามก้อยเข้าใจนะทุกคนบางคนอะไปทำงานอะ ฝ่ารถติดมาขับรถเองหรือเมารถมานั่งหรือไม่ได้ขับรถคือนั่งรถเมล์นู่นนี่นั่นกว่าจะถึงบ้านอะมันหมดแรงมันเหนื่อยนะคะมันมันแบบ มันไม่มีอารมณ์จะทำงานนะคะแต่แต่นะคะถ้าคุณเห็นความ เห็นความสำคัญของของธุรกิจเห็นว่าธุรกิจเนี้ยมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณอะ คุณจะมีแรงแล้วคุณทำแบบนั้นจนมันกลายเป็นนิสัยอะมันจะเป็นแบบนั้นเลยในในสมองก็จะคิดอยู่ตลอดเวลาเลยตอนขับรถคือแบบเออเดี๋ยวกลับไปต้องคุยกับคนนี้คนนี้คนนี้แล้วก็ต้องคุยแบบไหนนะคะอันเนี้ยคือคือสิ่งที่แบบ เออพอเราปรับตัวได้อะมันกลายเป็นนิสัยนะคะอืมส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ทำตามตารางเลยค่ะเล่าเคสติดตามนู่นนี่นั่นเรียนรู้และทำคอนเทนต์ล่วงหน้าพวกเรานะคะงานประจำเนาะ ที่แบบเราไม่มีเวลามานั่งแบบทำแคนว่าตอนเวลางานถูกไหมคะ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งแบบเออคิดคอนเทนต์ตอนนั้น เพราะฉะนั้นก้อยแนะนำนะคะทำคอนเทนต์ไว้ล่วงหน้าเลยนะให้ดีคือไปเลยหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเราจะได้ใช้เวลาตอนเย็นในการติดตามลูกค้าได้ถูกเนาะทำตั้งไว้เป็นฉบับร่างแล้วกดโพสต์เหมือนที่เอ่อเคยสอนกันเนาะในซูมสามทุ่มนะคะ โอเค แล้วอันนี้คืออันนี้ก็ยกมาเป็นแบบตัวอย่างว่าการตั้งเตือนคือใช่ทุกคนมีมี guidebook ถูกไหมคะ เราสามารถเขียนไปเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะ เราจะทำอะไรบ้างจัดลำดับความสำคัญมีอะไรบ้างที่ต้องทำนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเรื่องของตั้งเตือน <laughs> การตั้งเตือนนั้นลูกค้าคือทุกวันนี้คือก้อยแบบเออคือชีวิตผูกติดอยู่กับเรื่องนี้เลยนะ คือต้องเข้าแบบระบบตั้งเตือนนี้ตลอดเวลานะคะ อืม โอเค อันเนี้ยมันคือคือบทสรุปของทั้งหมดแหละ เหมือนที่ก้อยพูดตอนแรกนะคะ วันนี้ถ้าให้เราถามตัวเองก่อนว่าเราอยากมีชีวิต เราอยากมีชีวิตที่ดีไหม ถ้าวันนี้เราอยากจัดการชีวิตของเราให้ดีอะค่ะ สิ่งแรกที่ควรทำเลย สิ่งแรกเลยนะคะ คือไปดูก่อนว่าการจัดการเวลาของเราอะเราจัดการได้ดีหรือยังนะคะ ถ้าการจัดการเวลาของเราอะมันมันยังแบบมันยังสับสนนะชีชีวิตเราอะมันมันเหมือนมันไม่มีแผนที่มันไม่มันไม่มีสิ่งที่ว่าเออเป้าหมายว่าเราจะเดินไปยังไงนะคะ อันเนี้ยก้อยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะสำหรับงานประจำอ่ะก้อยเข้าใจว่าว่ามันมันหลายอย่างมันหลายเรื่องเราอาจจะต้องปรับตัวเราเรายังเรายังไม่คุ้นชินนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามามาแบบในธุรกิจใหม่ๆนะก้อยเข้าใจมากเลยสำหรับถ้าเกิดว่าเออทำงานประจำมามีแต่คำสั่งนึกออกไหมคือก้อยเป็นเลขาก้อยจะก้อยจะได้รับคำสั่งมาแล้วก้อยก็ทำตามคำสั่งแล้วก็จบแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่ตารางเวลาสั่งเราอะตารางชีวิตที่เราจัดไว้อะเป็นเป็นคนสั่งเรานะคะในในการที่จะบอกว่าเราวันนี้เราต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นอะก็อยากจะให้ทุกคนอะลองกลับกลับมาก่อนเนาะกลับกลับมาคิดกลับมาตั้งสติดีๆนะว่าวันนี้ธุรกิจเนี้ยให้อะไรกับคุณแล้วคุณจะทำยังไงนะคะที่ที่จะให้ที่จะให้มันไปตรงตามที่คุณต้องการอะถ้าคุณยอมรับกระบวนการของความสำเร็จได้อะเออคุณก็จะสำเร็จแค่นั้นเองวันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากสำเร็จนะคะแต่ว่าคุณยอมรับกระบวนการการสำเร็จไม่ได้หมายถึงว่าคุณเออก็คือฉันฉันไม่มีเวลาให้ฉันไม่มีเวลาให้ให้ธุรกิจนี้แต่ฉันอยากสำเร็จในธุรกิจนี้ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมทุกคน อืม วันนี้ ก้อยอย่างที่ก้อยบอกก้อยไม่เชื่อหรอกคำว่าไม่มีเวลา ไม่มีหรอก <laughs> มันไม่มีหรอกว่าคุณไม่มีเวลา มันมีแค่ว่า คุณไม่ได้เห็นว่ามันสำคัญมากพอ อืม คุณเห็นว่าการแบบ ถ้าคุณเห็นว่าธุรกิจเนี้ยมันสำคัญมากพอ คุณจะมีเวลาให้กับมัน ก้อยเชื่อแบบนั้นนะคะ ทุกคน งั้นก้อยเป็นกำลังใจให้นะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ใน ทั้งในคนที่งานประจำแล้วก็เออทำทำธุรกิจอันนี้เต็มตัวหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็เออไปต่อนะคะ จัดเวลาของเราให้อยู่หมัดค่ะ บ๊ายบาย จบไวไปไหม <laughs> คืนเวลาให้พี่โอค่ะ
นะ